เอาละครับคุณผู้ชมครับ เรากลับมาอยู่กันใน Roblox กับ map Find the Marker พร้อมกับการอัปเดตครั้งใหม่ ยิ่งใหญ่กว่าเดิมครับผม เย้ คุณผู้ชมครับ บ้านคุณผู้ชมฝนตกหรือเปล่าครับผมที่ผมอัดคลิปอยู่นะตอนนี้ฝนตกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมได้ยินเสียงเปาะแปะเปาะแปะจำจี้มะเขือเปาะแปะกะเทาะหน้าเฮ้ย การอัปเดตครั้งนี้มี marker ถูกเพิ่มเข้ามา เจ็ด ด้ามด้วยกันครับผมคุณผู้ชมพร้อมกันเหรียญตาสุด exclusive ครับ และแต่ละด้ามที่ถูกอัปเดตเข้ามาในครั้งนี้อย่างน่ารักเลยอะคุณผู้ชม ดูด้ามนี้สิ Rainbow Road Marker ครับผมเป็นไง น่ารักจัดจัดนะครับผมหรือว่าจะเป็นด้ามนี้ครับ Morning Marker อย่างเท่ marker ที่ระเบิดพลังซุปเปอร์ไซยา ไปเก็บ Morning Marker ก่อนเลยครับผมคุณผู้ชมครับให้เรากระโดดขึ้นบนหลังคาบ้านตรงนี้นะครับผมขึ้นบนหลังคาบ้านเขาก่อนได้รับอนุญาตอีกแล้วและก็มาตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับระวังด้วยนะครับผมช่วงนี้ฝนตกหนักระวังลื่นเราต้องกระโดดขึ้นไปบนเกาะท้องฟ้านะครับผมคุณผู้ชมยังจำวิธีการขึ้นตรงนี้ได้อยู่ใช่ไหมเนี่ยโอเค warp ขึ้นมาแล้วจากนั้นครับผมให้เรามาตรงนี้คุณผู้ชมที่มี marker snow อยู่นะครับใช่ไหมเจ้านี่มันใช่ marker snow ไหมเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจ <laughs> เอาแหละจากนั้นเราก็กระโดดมองนี้เออเกือบตกนะครับผมคุณผู้ชมแล้วก็มาตรงนี้เออจากนั้นหันหน้าจอลงด้านล่างเราก็จะเจอ marker Morning ห้อยหัวอยู่ครับผมคุณผู้ชมครับเราก็ต้องเปิด shift lock นะครับผมโอเคค่อยๆผมว่าเอาวิ่งเร็วออกดีกว่าเพื่อความชัวร์นะครับผมพร้อมนะสาม สอง หนึ่งเฮ้ยไป พร้อมนะครับเอาวิ่งเร็วออกด้วยนะครับผมเล็งดีๆเราต้องมีสตินะครับผมมีสติก่อนกระโดดนะครับ เฮ้ย เออเออเออได้แล้วครับผม Morning Marker ก่อนที่เราจะไปเก็บ marker ด้ามถัดไปนี้นะครับผมคุณผู้ชมเราต้องไปเอาประแจก่อนนะครับเพราะว่าเราคือวัยรุ่นทำอุปกรณ์ครับผมคุณผู้ชมขึ้นมาชั้นสองจากนั้นกดเก็บเลยครับผมคุณผู้ชมบ้านหลังนี้นะครับอยู่ข้างหลังหอนาฬิกาตรงนี้นะครับผมโอเคจากนั้นให้เราไปที่โรงงานครับผมเพราะว่าเราต้องขึ้นจรวดครับเพื่อไปดาวอังคารครับผมคุณผู้ชมเข้ามาข้างในโรงงานจากนั้นกระโดดลงรูตรงนี้ครับผมแล้วก็มาชนจรวดครับคุณผู้ชมเราก็จะวาร์ปมาที่ดาวอังคารนะครับผมจากนั้นให้เราเข้าไปด้านในตรงนี้ครับไม่ได้เข้ามาตรงนี้นานมากครับผมคุณผู้ชมตื่นเต้นจังเลยแล้วก็เลี้ยวขวามาตรงนี้ เราก็จะเจอท่อคุณผู้ชมพร้อมไหมถ้าพร้อมแล้วเราก็กดไขท่อเลยครับผมแล้วก็เข้าไปด้านในครับคุณผู้ชมเฮ้ยตัวอะไรวิ่งผ่านหน้ามาสักครู่นี้ตัวอะไรเนี่ยเสียวแวบเลยครับผมมันคืออะไรโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมเราลื่นเราลื่นอ๋อเราไม่ได้ลื่นแต่เราโดนพัดลมเป่าโอ้ยใบพัดอยู่ด้านหลังด้วยนะครับผมมีหวังตายแน่เลยเราจะต้องใช้ความเร็วความเร็วเป็นหลักแล้วก็เฮ้ยกระโดดมาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอู้ไอ้โดดไปเดี๋ยวไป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 เดินผ่านมาแล้วก็เก็บเลยครับผม Stardust Marker ครับเย้ เรายังคงอยู่ที่ดาวอังคารครับผมคุณผู้ชมครับไปเก็บ marker ดาวถัดไปกันเลยครับผมเมื่อกี้นี้คุณผู้ชมที่เราเก็บ Stardust ไปอ่ะคุณผู้ชมสามารถตายได้นะตรงนั้นน่ะมันมีจุด checkpoint อยู่ครับคุณผู้ชมก็จะเกิดด้านในนี้แหละไม่ต้องไปเริ่มเดินใหม่ครับผมโอเคทีนี้ให้เรามาตรงนี้ครับลงมาเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วเราก็ต้องหาครับผมหาดาวแปลกๆคุณผู้ชมดาวแปลกอันนี้ดวงจันทร์ไม่ใช่อันนี้คืออะไรอันนี้ก็ไม่ใช่นี่ล่ะอ้าวเดี๋ยวนะผมหาแป๊บหนึ่งนะดาวอังคารนี่นี่นี่คุณผู้ชมฮะมาดาวแปลกตรงนี้เลยครับผมสีมันก็จะเหมือนกับ marker rainbow เลยนะครับคุณผู้ชมเราก็กดไปเลยครับผมทีนี้เราก็ต้อง obby ตามทางตรงนี้ไปครับเส้นสีเหลืองโดนได้ไหมอ่ะมันคืออะไรอ๋อโดนได้โอเคไปครับยาวไปยาวไปมันจะยากสักแค่ไหนกันเชียวครับผม marker ระดับพระเจ้าเราก็ผ่านกันมาแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่คือฮ่า easy โดดไปเลยครับแบบชิวๆครับผมคุณผู้ชมครับแม้ว่าเราจะห่างกันเพียงเศษหนึ่งส่วนสี่ไมล์แต่ใจไม่เคยห่างกันตืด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  The Fast ก็มาว่ะคุณผู้ชมเส้นสีดำตรงนี้โดนได้ไหมไม่รู้แต่ทางที่ดีอย่าเสี่ยงเลยดีกว่าครับผมคุณผู้ชมฮะอย่าบอกนะว่าเจอแล้วครับผม marker อยู่แค่เอื้อมคุณผู้ชมเส้นชัยอยู่นี้กระโดดขึ้นไปแล้ว เก็บเลยครับผม Rainbow Road Marker ครับคุณผู้ชมเย้คุณผู้ชมครับพอคุณผู้ชมเก็บ Rainbow Road Marker ได้แล้วนะครับผมกระโดดฆ่าตัวตายเลยนะครับจะได้มาเกิดตรงนี้ครับผมตรงจุดที่เราเข้ามาเนี่ยแล้วเราก็เดินออกมาตรงนี้ครับทีนี้ marker ดาวถัดไปนะครับผมเป็น marker ดาวหางคุณผู้ชมจะต้องรอตรงนี้ก่อนครับเดี๋ยวมันจะมีดาวหางพุ่งมาครับทิศทางใดทางหนึ่งนี่แหละคุณผู้ชมฮะผมรอนะเดี๋ยวผมจะเก็บให้คุณผู้ชมดูครับมาหรือยังพุ่งยังยังไม่พุ่งอีกมาแล้ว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 จังหวะนี้ลองเก็บปุ๊บเอ้ยเกือบไม่ทันนะครับผมกด E เก็บนะครับคุณผู้ชมครับเราเราก็เก็บเลยครับผม Comet Marker ครับคุณผู้ชมทีนี้ก็ออกมาคุณผู้ชมให้เรามาที่ Gravity ตรงนี้นะครับผมจากนั้นก็กด Go ไปได้เลยครับแล้วก็มาด้านขวาตรงนี้เข้ามาในห้องจากนั้นกดวิบครับผมโอ้ ไร้แรงโน้มถ่วง จากนั้นก็ลงมาตึก เจ็บหมดแล้วครับผมเราจะต้อง obby ไปนะครับคุณผู้ชมครับ ดูสิครับอีกนิดเดียวเท้าผมก็จะโดนเลเซอร์บาดแล้ว obby ตรงนี้มาจากนั้นก็กด flip อีกโอ้ยลิ้นผมพันกันหมดแล้วนะตอนนี้รู้สึกว่าถ่วงสองแล้วนะจะมีถ่วงสามหรือเปล่าถ่วงสามครับผมคุณผู้ชมครับโอ้ยแล้วก็ล่วงลงมาตุบอย่างตุบ ดีมากกระดงกระดูกไปหมดแล้วจากนั้นก็กด flip อีกครับผม <laughs> ผมบอกแล้วคุณผู้ชมมีงงอย่างแน่นอน flip เยอะจัดนะครับผมทีนี้ obby ไปครับคุณผู้ชมเราต้องไปตรงนี้เพื่อไป flip ครับคุณผู้ชมพร้อมไหมถ้าพร้อมแล้วไปครับผมระวังด้วยนะ ถ้าตายนี่คือเริ่มใหม่หมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับจากนั้นกด flip เอ้ยเห็น marker แล้วหรือยังคุณผู้ชมมาด้านนี้นะคุณผู้ชมบังคับทิศทางมาตรงนี้ด้วยนะผมไม่แน่ใจว่ามันมาให้เราหรือเปล่าแต่น่าจะมาเองแหละมั้งจากนั้นกด flip อีกครับคุณผู้ชมครับ flip ไป ผมเห็น marker แล้วนี่ไงคุณผู้ชม marker อยู่ตรงนี้ครับผมคุณผู้ชมครับ เราลงมาตรงนี้จากนั้นกด flip flip ใช่ไหมถูกหรือเปล่าเจอหรือยังเจอแล้วคุณผู้ชม marker อยู่นี้จริงด้วยเย่อ้าว เมื่อกี้เราต้องบังคับมันครับผมไม่งั้นตกคุณผู้ชมเนี่ยเราต้องบังคับนะบังคับให้ตัวเราล่วงลงไปตกตรงเนี้ยโอเคโอเคโอเคกดเดินหน้าไว้เอ้ยเกือบไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ไม่รู้ได้สักที ยังอยู่ที่นอกโลกยังไม่ได้ไปไหนคุณผู้ชมเราจะไปที่ดวงจันทร์ต่อเลยนะครับผมหลังจากที่เก็บเจ้า Viridian marker ไปเมื่อสักครู่นี้ไหนดวงจันทร์นี่โอเค จากนั้นกด go ไป มาครับผมคุณผู้ชมตามผมมาเราต้องไปเก็บเจ้าคริสตัลนะครับผมตรงนี้นะเฮ้ยรู้สึกว่าเรากระโดดได้สูงกว่าเดิมนะครับอ้าวแง่สิในเมื่อแรงโน้มถ่วงของโลกกับดวงจันทร์มันไม่เท่ากันน่ะเฮ้ยหลักฟิสิกส์ก็มาว่ะเก็บเลยครับผมคุณผู้ชมเก็บ Kryptonite มานะครับคริสตัลเฉยๆไม่ใช่ kryptonite ดูซูเปอร์แมนมากก็งี้แหละทีนี้ให้เราไปตรงนี้ครับผมคุณผู้ชมครับมันจะมีเครื่องบางอย่างครับผมที่เราต้องเอาคริสตัลเนี่ยไปใส่นะครับคุณผู้ชมฮะโดดมาตรงนี้ครับมาตรงนี้ต่อตามด้วยตรงนี้คุณผู้ชมจากนั้นก็กด go เลยครับผมทีนี้เราก็แค่รอนะครับผมรอมันยิง ตูมโอ้หินกระจายไปครับผมคุณผู้ชมฮะประตูเปิดแล้วประตูสู่ marker เราก็ไปเก็บ marker กันเลยครับผม marker ด้ามนี้คืออะไรนะไหนดูสิเจ้านี่คือ Moonstone marker ครับผม marker ด้ามสุดท้ายที่ไม่ท้ายสุดคุณผู้ชมพร้อมหรือเปล่าครับผมเราเหลืออยู่ด้ามเดียวแล้วนะครับตอนนี้นั่นก็คือ Chomik marker นะครับเจ้า marker หนูแฮมสเตอร์นั่นเองคุณผู้ชมกดไปที่ map Chomik เลยครับผมหล่อครับคุณผู้ชม กำลังโหนดอยู่ skip เลยครับผมคนเยอะแยะไปหมดเลยตามทางไปก็แล้วกันนะครับไหนๆก็มาแล้วแวะเก็บสักนิดก็ดี <laughs> แบบนี้มีให้หาเจ็ดร้อยห้าสิบตัวคุณผู้ชมโคตรเยอะนะครับผมสงสัยเราต้องมาทำคลิปแล้วแหละเราก็ตามทางตรงนี้มานะครับคุณผู้ชมไปไหนต่อเมื่อกี้เหมือนเห็นคนแวบๆทางนี้หรือเปล่าเห็นนี่ไงเจอแล้วคนอยู่นี้แสดงว่าตรงนี้ทางเข้าถูกแล้วครับผม Marker Castle here เราก็เข้ามาด้านในครับคุณผู้ชมแล้วก็เก็บกุญแจไปนะครับผมกุญแจก็จะลอยตามหลังเราแบบนี้เจ้านี่เก็บได้หรือเปล่าไม่ใช่เป็น เอ็น พี ซี เฉยๆนะครับคุณผู้ชมฮะตามทางไปครับเปิด shift lock ไปด้วยฮึบอุ้ยเออเอาว่ะคนเยอะแยะไปหมดแข่งกันครับใครจะถึงเส้นชัยก่อนมาเพื่อนมาอย่าเบียดนะเบียดกันได้ปะเนี่ยถ้าเบียดได้นี่คือบันเทิงเลยมาทางนี้ดีกว่าโอเคค่อยๆฮึบโดดมาเออไม่มีจุด checkpoint เหรอตายคือเริ่มใหม่ใช่ปะเนี่ยแล้วถ้าเราไปไกลๆแล้วตายล่ะงานเข้าเลยนะครับผมคุณผู้ชมครับอึดโดดมาสวยจากนั้นก็ไปไหนต่อขึ้นข้างบนหรือเปล่าน่าจะขึ้นข้างบนนะครับคุณผู้ชมครับโอเคฮึบมังนี้จากนั้นก็กระโดดมังนี้ทีนี้ก็ไต่ตรงนี้ขึ้นไปใช่ไหมน่าจะใช่เพราะว่าข้างบนมีฮึบไต่ขึ้นมาสวยแล้วก็กระโดดมังนี้มาตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เราต้องมาตรงนี้ก่อนแล้วก็มาตรงนี้ครับผมจากนั้นให้เรากระโดดมาด้านนี้เห็นแล้วตามทางไปเลยครับผมคุณผู้ชมครับโอเคฮึบเออฮึบฮึบไปเส้นชัยอยู่แค่เอื้อมคนอยู่เยอะแยะแสดงว่าด้านหน้าคือเส้นชัยใช่ไหมโอ้ my god เลเซอร์เยอะขนาดนี้อ๋อตรงนี้มีจุด save ตายได้ฮ่าไม่กลัวครับผมตายก็แค่เริ่มใหม่ครับคุณผู้ชมครับพร้อมไหมค่อยๆค่อยๆตามเพื่อนเข้าไป <laughs> ถ้าเพื่อนตายเราก็จะได้ไปทางอื่นไงโอเคมาตรงนี้ใช่ปะปึ๊บปึ๊บจากนั้นก็ค่อยๆเอียงตัวมาแบบนี้แล้วก็ใคร add มาตอนนี้เนี่ยรับ add ผมว่าเราเปลี่ยนทางดีกว่าครับผมคุณผู้ชมครับเรามาด้านนี้ดีกว่าง่ายกว่ากันเยอะเลยด้านขวาคุณผู้ชมไม่ต้องไปแบบเมื่อสักครู่นี้แล้วนะนี่ไม่ต้องกระโดดด้วยจากนั้นครับผมให้ลงมาด้านซ้ายคุณผู้ชมซ้ายสุดเลยนะครับผมว่าไปทางนี้น่าจะปลอดภัยหายห่วงนะครับผมโดดไปสวย <laughs> ง่ายไหมทีนี้มาด้านขวาครับผมเพียงแค่เราต้องมองทางให้ออกนะครับคุณผู้ชมครับแล้วเราก็จะปลอดภัยโอเคค่อยๆระวังตูดด้วยเฮ้ยตูดเกือบโดนบาดโอเคจากนั้นเข้ามาด้านในครับผม marker ผมเจอแล้วเย้ marker นี่แกใช่ไหม ไม่ใช่ครับผมคุณผู้ชมฮะ marker ที่เรากำลังตามหาอยู่เขาอยู่ด้านหลังตรงนี้คุณผู้ชมถึงต้องมีกุญแจไงเพื่อเปิดกรงมาเก็บเจ้านี่ยังไงล่ะครับคุณผู้ชมครับ และคลิปวิดีโอนี้เราหา marker กันไปได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดด้ามครบแล้วครับผมเย้แต่ยังไม่หมดนะครับคุณผู้ชมยังเหลือเหรียญตาสุด exclusive อีกนะครับผมอย่าลืมนะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกให้อีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้หา marker อย่างเดียวกันไปก่อนนะครับคุณผู้ชมและก่อนจากกันไปคอมเมนต์บอกผมหน่อยครับว่าเพื่อนๆที่ชอบ marker ด้ามไหนมากที่สุดสำหรับการอัปเดตในครั้งนี้นะครับผมเอาละครับและคลิปวิดีโอนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าหากเพื่อนๆที่ชอบยังไงเนี่ยอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับเย้วู้